สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็มีหลายๆท่านนะคะ ถามหวานว่าแอดวานไอ้ Classic of Mountain and Sea เนี่ยมันเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันเป็นเหมือนกับแคตตาล็อกนะคะของตัวแบบปีศาจอะไรก็ตามที่เป็นอยู่ในตำนานนะเพื่อนๆอย่างเช่นปีศาจเทพอะไรแบบนี้แล้วก็สัตว์ประหลาดทั้งหลายนะคะ ก็ในเรื่องนี้ค่ะห้วงฝันหวนคืนนั้นทางไอเดียนะคะของผู้ที่เริ่มต้นโปรเจกต์นี้ก็คือคุณกั้วจิ้งหมิงเนี่ยเขาก็ไปหยิบเอาตัวละครในนั้นมา แล้วก็มีทีมที่เขียนบทละครนะคะอีก 4 ท่านก็ช่วยกันเขียนออกมาเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ โดยที่ยึดประวัติของตัวละครในส่วนของ Classic of Mountain and Sea มาลงในรายละเอียด แล้วก็มาเพิ่มเติมให้มันเกิดความนัวนัวขึ้นนะคะ เหมาะสมสำหรับตลาดซีรีส์จีนค่ะ ใน episode นี้นะคะ หวานก็เอาต้นแบบนะคะของสัตว์ประหลาดที่ได้ถูกออกแบบมาในซีรีส์เรื่องนี้มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ยอะไรวะ รูปแบบมันน่ากลัวน่ะแล้วทำไม cast มาได้นักแสดงที่แบบโอ้โหหล่อโคตรๆอย่างนี้ทุกตัวละครเลยนะคะแหม ถ้าเกิด cast นักแสดงมาหน้าตาเหมือนภาพใน Classic of Mountains and Sea นะคะ ใครเขาจะมาดูล่ะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญเนาะมันก็จะมีความเชื่อที่ว่ายิ่งเป็นปีศาจที่แบบมีพลังแข็งแกร่งมากเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถจะเนรมิตรูปร่างหน้าตาที่เป็นกายหยาบเนี่ยได้อย่างหล่อเหลาแล้วก็สวยงามมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ใช้ไอ้คอนเซปต์นี้แล้วกันมาอธิบายว่าโอ้โหทำไมระดับของนีโอนะคะโฮหมิงฮาวที่เล่นเป็นเจ้าหยวนโจนั้นต้นแบบของเขาก็คือเป็นจูเยี่ยนนั่นเองค่ะ ในเรื่องนะคะเขาเป็นพระเอกนะเพื่อนๆ แล้วจูเยี่ยนนะคะใน Classic of Mountain and Sea นั้นเป็นปีศาจที่ดุร้ายที่สุดในใต้หล้าเลยค่ะ เขานั้นนะคะจะมีลักษณะที่แบบเหมือนลิงนะคะ หัวสีขาวค่ะ แล้วก็มักจะต้องเดินเท้าเปล่าอยู่ตลอดเวลานะคะ ตามตำนานนะคะ ก็เล่าว่าจูเยี่ยนนั้นปรากฏตัวเมื่อไหร่ความวุ่นวายจะปะทุขึ้นในใต้หล้านี้ทันทีเลยค่ะ บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของความหายนะทางทหารกันด้วยนะคะ เฉิงหวงนะคะที่รับบทโดยเฉิงเล่ยนั้นก็เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานเช่นกันนะคะ เขานั้นร่างที่แท้จริงก็จะเป็นแบบจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอก แล้วก็มีเขางอกออกมาที่ด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีขนสีเหลืองค่ะเพื่อนๆจินตนาการไม่ออกเลยมันตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วกลายมาเป็นเฉิงเลยของพวกเรานะคะ หล่อมากเลยนะคะ เฉิงเลยของพวกเราหล่อมากๆค่ะ เฉิงหวงในละครนั้นนะคะ ก็มาเป็นเหมือนกับเป็นพาหนะนะคะของเทพธิดารุ่นแรกกันเลยทีเดียวก็คือเทพธิดาไปเจอนะคะ แล้วต่อมาก็คือตกหลุมรักกันนั่นเอง แต่ว่าโชคชะตาก็ไม่ได้ให้เขานั้นคู่กันนะคะ นี่ก็เป็นตัวละคร2ตัวแล้วเนาะต่อมามาที่ต้นแบบของจั่วอี้เฉินนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้แบบ ฟังเรื่องราวที่หวานเล่ามาแล้วหลายๆคลิปเพื่อนๆก็คงจะรู้ว่าจั่วอี้เฉินในที่สุดแล้วเขาปลุกสายเลือดปีศาจในร่างของเขาขึ้นมานะคะ รับบทนี้โดยเถียนเจียลุยค่ะ ก็จริงๆแล้วนะคะ เขานั้นเนี่ยเป็นในเปิดตัวเนี่ยเขาเป็นนักล่าปีศาจนั่นเองค่ะ ต้นแบบของเขาในช่วงที่เป็นนักล่าปีศาจนะคะ ชื่อว่าปิ่งอี้นะคะ ก็ถือได้ว่าตามตำนานคือชอบแบบเก่งมากสังหารปีศาจที่ชั่วร้ายที่สุดในใต้หล้านี้ได้นะคะ เขานั้นนะคะ รูปแท้จริงของเขาคือเป็นมังกรโบราณที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำนั่นเองค่ะ ถ้าถามว่าสายน้ำไหนนะคะ ต้องบอกว่าเป็นมังกรโบราณที่มีถิ่นกำเนิดในแม่น้ำเหลืองนะคะฮวงโหใช่ไหมแม่น้ำเหลือง ก็เขานั้นมี เขามีความประหลาดนะคะ คือมีหน้าเป็นมนุษย์แบบสองตัวสองร่างนะคะ แล้วก็ มีเด็กๆจีนนะคะ ไปอ่านเจอมาเขาล้อว่าไอ้ตัวเนี้ยค่ะ ปิงอี้เนี่ยจะเหมือนกับฮิปโป <laughs> น่าจะแบบว่าเหมือนฮิปโปที่มีหางอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ อันนี้ไม่รู้ค่ะ ก็ไปอ่านพวกคอมเมนต์อะไรมาเพิ่มเติมนะคะ ก็ตลกดีเวลาที่เขาพูดถึงเรื่องราวในตำนานที่มันเกี่ยวข้องนะคะ ทีนี้ทางด้านของหลี่ลุ่นกันบ้างนะคะ หลี่ลุ่นนั้นก็ยังเป็น สัตว์ประหลาดนะคะ ก็เรียกได้ว่าตัวเนี้ยมันมีความพิเศษก็คือมันสามารถจะเป็นปรสิตกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ค่ะ เข้าไปจับตัวไหนอยู่กับตัวไหนก็ทำให้ host ตายไปหมดนะคะ เพราะมันเป็นปรสิตค่ะเพื่อนๆ ณ จุดนี้คือร่างจริงนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่อยู่ในต้นแบบของ Classic of Mountain and Sea ก็คือเมื่อร่างจริงเหมือนวัว แล้วก็จะมี 8 ขา แล้วก็มีหางเหมือนหางม้านะ2อันค่ะเพื่อนๆ พอเอ่ยปากขึ้นมาปุ๊บนะคะ จะ มีสร้อยของเสียงเสียงเหมือนโป๊หวงอะค่ะเพื่อนๆโป๊หวง <laughs> เสียงหอนหอนหวนหวนนะคะ เอาละค่ะสำหรับใน ตามตำนานนะคะ ก็คือหลี่ลุ่นเนี่ยถ้าปรากฏตัวขึ้นมาปุ๊บก็จะเกิดสงครามขึ้นนะคะ เอ๊ะมันคล้ายๆ แต่ว่า ไม่ค่อยรุนแรงเหมือนจูเยี่ยนนะคะ จูเยี่ยนคือถ้าเกิดขึ้นมา คือถ้าปรากฏตัวก็คือจะเกิดความวุ่นวายปะทุขึ้นในใต้หล้า เป็นความหายนะทางการทหารนะคะ ส่วนหลี่ลุ่นนั้นถ้าปรากฏตัวก็คือจะเกิดสงครามขึ้นอย่างแน่นอนค่ะทีนี้นะคะมาดูแขกรับเชิญกันบ้างนะคะ อย่างคุณจางเหมียวอี้ค่ะ ตัวละครตัวนี้เป็นสัตว์ในตำนานนะคะ ซึ่งร่างจริงร่างแท้เอามาจากกระต่ายค่ะ แต่ใบหน้านั้นเป็นใบหน้าของมนุษย์นะคะ ก็สามารถเข้าใจคำพูดของมนุษย์ แล้วก็เก่งเรื่องการโกหกมากๆนะคะ ตัวละครตัวนี้ก็คือตัวละครปีศาจผู้หญิงตอนต้นเรื่องที่นางเอกของพวกเรานั้นอยากจะช่วยมากๆ แต่ว่าช่วยไม่ได้นั่นเองนะคะ ไปเจอไอ้อีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นฉงอู่ที่มีความโหดร้ายมาก ไอ้ล่าปีศาจแบบที่มันต้องตายทั้งหมดเนี่ยค่ะมาจัดการก่อนนะคะ นางเอกของพวกเราก็ไม่ได้มีแบบพลังมากที่จะคุ้มกันนั่นเองค่ะ แล้วก็ความพิเศษในตำนานก็คือว่าคือ จะพูดความจริงเฉพาะตอนที่ใกล้ตายเท่านั้นนั่นเองนะคะเอาละค่ะทีนี้มาที่รันอี้กันบ้างนะคะโอแคสมาก็หล่อมากเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะตามตำนานแล้วนะคะเขาเป็น ปีศาจที่ควบคุมความฝันนะคะร่างที่แท้จริงของเขานั้นนะคะตัวเป็นปลาหัวเป็นงูแล้วก็มี6ขาด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้ยแต่แล้วเอ้ยแล้วก็ดวงตานั้นเหมือนกับหูม้าค่ะหลังจากที่แบบว่าใครก็ตามนะคะที่ได้กินไม่ว่าจะส่วนไหนของไอ้สัตว์ปีศาจตัวนี้นะคะก็จะสามารถทำให้ผู้คนนั้นไม่ฝันร้ายอีกต่อไปแล้วก็สามารถจะป้องกันภัยพิบัติได้ด้วยนะคะส่วนในซีรีส์นั้นมีส่วนที่เขาอ่ะให้กับทางด้านพี่ชายของเสี่ยวจั่วไปนั่นก็คือเกล็ดใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตามตำนานใน Classic of Mountain and Sea คือจะกินส่วนไหนของเขาก็ได้นะส่วนไหนก็ได้ค่ะก็จะทำให้ไม่มีฝันร้ายอีกต่อไปเลยนะคะต่อมานะคะมาดูที่ตัวละครชิงเกิงกันบ้างนะคะชิงเกิงนั้นเป็นนกกางเขนค่ะลำตัวสีเขียวแล้วก็ปากสีขาวนะคะก็ตามตำนานคือเชื่อว่าสามารถป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้นะคะแล้วก็เสียงของมันก็มีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะส่วนเฟยนะคะเฟยนี่โอ้โหค่ะเป็นปีศาจสายโรคระบาดค่ะเพื่อนๆรูปร่างคล้ายวัวนะคะแล้วก็คือถ้าเดินเนี่ยเป็นวัวที่แบบเดินสมมติเดินบนน้ำปุ๊บไอ้แม่น้ำสายนั้นหรือว่าสระนั้นน่ะก็คือแห้งไปเลยค่ะเพื่อนๆหายไปจากบริเวณนั้นเลยนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีอิงหลงอิงหลงนี่มีความเกี่ยวข้องกับดาบแสงเมฆาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ใส่คำสาปเอาไว้ด้วยว่าจูเยี่ยนนั้นจะต้องตายด้วยแบบด้วยดาบไอ้แสงเมฆาเนี่ยแหละค่ะก็เป็นหนึ่งในสี่มังกรผู้ยิ่งใหญ่นะคะเป็นมังกรแบบบรรพกาลเลยค่ะหน้าที่ของเขาในสมัยโน้นก็คือเขาช่วยจักรพรรดินะคะในการฆ่าซือโยกับกัวฟู่นั่นเองอ่ะซือโยแหมซือโย <laughs> ซือโยก็มานะคะซือโยก็เป็นแบบปีศาจในตำนานเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นยุคแบบเริ่มของที่ตอนนั้นยังแบบอยู่รวมๆกันนะเพื่อนๆเทพสัตว์อะไรพวกนี้นะคะก็เอาเป็นว่านะคะตัวละครตัวนี้นะคะก็อิงหลงเนี่ยตามตำนานก็คือช่วยแบบขุดลอกนะคูคลองน้ำท่วมแม่น้ำทะเลอะไรทุกอย่างเลยก็คือทำงานให้กับจักรพรรดิอ่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นงานส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามปีศาจร้ายกาจชั่วร้ายหรือว่าจะเป็นการขุดลอกคูคลองทะเลอะไรเงี้ยควบคุมน้ำนั่นเองค่ะเป็นสายดีนะคะเป็นสายดี <laughs> ละค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะที่ปรากฏนะคะจริงๆเรื่องนี้น่าสนใจมากนะเพื่อนๆไอ้ สัตว์ในตำนานรวมทั้งเทพในตำนานในแคตตาล็อกของไอ้ Classic of Mountain and Sea นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ลองหาอ่านดูนะคะ ก็สนุกมากๆเลยล่ะค่ะเอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ หวานลาไปก่อนแล้วก็เนี่ยพอคิดว่าร่างจริงของพวกเขาเป็นอะไรแล้วเนี่ย แล้วเรามาดูดาราที่แบบได้มารับบทนี้นะคะ ดูแล้วคนละทางกันเลยเนาะ <laughs> ดาราหล่อมากนะคะ ส่วนร่างจริงของพวกเขาก็โหดโคตรจะน่าเกลียดน่ากลัวเลยค่ะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ